ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE @duangpayakorn นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการ duangpayakorn ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 16 กันยายนถึง 30 กันยายนปี 2566 นะคะสำหรับวันนี้ค่ะอาจารย์จะมาทำนายดวงชะตานะคะ ของผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะคะ เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 17 สิงหาคมถึง 15 กันยายนค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ที่เกิดในวันนี้นะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อาจารย์สับไพ่9ครั้ง เลือกไพ่12 ใบ 12 ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีอาจารย์สับไพ่9ครั้งนะ ถ้าท่านใดที่พร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นก็เลือกไพ่12 ใบค่ะ การทำนายแบบนี้นะคะ ต้องบอกกันว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปอาจารย์ไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นดวงชะตาชาวราศีสิงห์ท่านใดถ้าหากว่าท่านใดรับฟังอยู่แล้วก็ต้องการดูดวงแบบส่วนตัว เจาะเรื่องต่างๆ ในเรื่องของดวงชะตาของตนเอง สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทางต่างๆ ใต้คลิปนี้นะคะ หรือท่านใดที่สนใจในการเรียนรู้การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนะ ก็สอบถามเข้ามาได้เช่นกันค่ะ เรียนรู้เพื่อตนเองเพื่อช่วยเหลือผู้คน แล้วก็เพื่อประกอบเป็นอาชีพเสริมนะ อาจารย์เน้นในเรื่องการส่งมอบพลังงานบวกที่ดีให้คำแนะนำผ่านไพ่นะคะท่านใดที่สนใจในเรื่องทักษะที่การทำนายดวงลักษณะของอาจารย์นะสอบถามเข้ามาได้เช่นกันนะคะ ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำว่าหน้าไพ่ชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนะคะ ครึ่งเดือนหลังเดือนสิงหาคมกันยายนโทษทีค่ะดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยเรามาเข้าใจกันก่อนเนาะว่าสิงห์เนี่ยจริงๆแล้วคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟ เพราะฉะนั้นความเป็นไฟเนี่ยทำให้คุณมีอารมณ์ความใจร้อนเนาะโกรธง่าย หายโกรธเร็ว คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวค่ะพูดง่ายๆคิดอะไรคิดเร็วทำเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เจรจาเก่งนะ ชอบสื่อสารชอบพูดคุย เป็นคนคล่องตัว ความเป็นไพ่ประจำราศีคือไพ่ Strength เพราะฉะนั้น Strength เนี่ยมักจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ นี่คือความเป็น Strength นะ เร็วแล้วก็เป็นคนที่เมื่อตัดสินใจทำอะไรก็จะตั้งใจจนกว่าจะพบความสำเร็จนี่คือความโดดเด่นของความเป็นสิงห์แล้วก็ไพ่ประจำตัวเลยค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูหน้าไพ่ของชาวราศีสิงห์กันหน่อยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนค่ะตำแหน่งที่1ถึง6นะคะ แล้วก็7ถึง12 1ค่ะ คุณได้ไพ่พระมาไพ่หรือแพนอันนี้เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภนะคะ แต่เป็นไพ่ประจำตัวคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายน หมายถึงว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะชาวราศีสิงห์จะเน้นในเรื่องของการช่วยเน้นในเรื่องของการให้คำแนะนำในเรื่องของการสอนการบอกกล่าวสิ่งต่างๆ หรืออาจจะเป็นลักษณะของมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ เป็นการติดต่อเป็นการพูดคุยกับคนที่มีอายุมากกว่าหรือหน่วยงานต่างๆ เป็นการเข้าไปปฏิสัมพันธ์หรือประสานงานเรียกได้ว่าช่วงระยะเวลานี้จะมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่อาจารย์ได้บอกไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมในเรื่องต่างๆ ไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็ ต้องเน้นเรื่องการใช้ทักษะการความสามารถส่วนตัวเข้าไปเพิ่มเติมเน้นเรื่องของการมีสมาธิในเรื่องต่างๆนะคะแล้วก็ใจเย็นๆด้วยนี่ความเป็นตัวตนของคุณนะคะที่จะมีสิ่งต่างที่แวดล้อมในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะเราดูเรื่องการงานการกระทำกันหน่อยนะคะตำแหน่งการงานการกระทำเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์นั่นหมายถึงว่าอาจจะมีความสับสนวุ่นวายใจอะไรบางอย่างหงุดหงิดใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่มีความหงุดหงิดใจเพราะสิงห์เป็นคนที่ต้องการให้ทุกอย่างออกมา perfect ตามที่เขาต้องการก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจว่าบางสิ่งบางอย่างมันดูคลาดเคลื่อนมันดูไม่ค่อยลงตัวระวังอารมณ์ความใจร้อนความหงุดหงิดใจอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือพ่อแม่นะคะหรือคนใกล้ตัวระวังอารมณ์การแสดงออกหรืออารมณ์ที่ดูแล้วบางทีเราควบคุมตัวเองไม่ได้ระวังนิดนึงนะคะมีเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะสื่อสารกันด้วยความใจเย็นหน่อยละกันค่ะหากจะต้องปรึกษาหรือว่าต้องร่วมงานกับใครก็ตามที่มีความแวดล้อมที่อาจารย์บอกผู้ใหญ่นะคะเป็นลักษณะของผู้ใหญ่เมตตาระวังอารมณ์นะอารมณ์ความแปรปรวนจะมีเข้ามาระวังเรื่องของภาพลักษณ์ความรู้สึกต่างๆงานผู้ใหญ่ช่วยเหลือค่ะแต่ต้องใช้ความสามารถเมื่อคุณล็อกสเปคเรื่องงานแล้วคุณทำสำเร็จนะแต่บางครั้งคุณก็ยังมีติดความกังวลใจว่ามันจะออกไปในทิศทางแบบไหนเพราะฉะนั้นค่ะจงใช้ความสามารถหรือทักษะต่างๆที่มีในการลงมือทำเน้นเรื่องของทักษะเน้นเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวแนวโน้มมีความสำเร็จเกิดขึ้นปลายเดือนได้แต่ต้องใจเย็นๆและเปิดรับฟังผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ตัวด้วยนะกันนะคะนี่คือเรื่องของการงานนะใจเย็นๆนะคะมีสติรอบคอบนะต่อไปเรื่องของการเงินรายรับรายได้ค่ะต้องวางแผนเรื่องการเงินหน่อยนะคะมีเรื่องของการเงินที่คุณต้องจัดสรรอะไรบางอย่างให้ลงตัวกับรายรับที่จะมีเข้ามารายจ่ายก็ยังคงดูอึดอัดอยู่แต่ยังคงประคับประคองไปได้รับมาแล้วก็มีการจ่ายออกไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานต่างๆที่ทำในเวลานี้นะจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้คุณได้ใช้จ่ายแต่ก็รายจ่ายก็ออกมาเหมือนกันก็บริหารจัดสรรดีๆเรื่องของรายรับและรายจ่ายหากคิดจะลงทุนต่อยอดหรือทำบางสิ่งบางอย่างก็สามารถทำได้อาจจะมีผู้ใหญ่ขึ้นยื่นความช่วยเหลือมาให้หรือมีผู้ใหญ่นำเสนอหรือการคุยประสานงานกับใครบางคนที่ดูมี power นะอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นหน่วยงานต่างๆหรือไปติดต่อสถาบันการเงินต่างๆก็แนวโน้มจะได้รับความช่วยเหลือจะมีเงินมีอะไรอย่างเข้ามานะคะในเรื่องของการเงินนะมีคนยื่นความช่วยเหลือให้แต่อย่างที่บอกค่ะว่าต้องใจเย็นๆสื่อสารเจรจากับผู้ใหญ่ช่วงนี้ต้องรอบคอบมีผู้ใหญ่เมตตาอยู่นะคะผู้ใหญ่เอ็นดูอยู่นะแต่เราต้องแบบต้องไม่ใจร้อนแรงต้องนิ่งๆในการฟังเพื่อเปิดรับสิ่งใช้ความเป็นสิ่งไม่ได้แต่ต้องแบบใจเย็นเพื่อเปิดใจรับฟังแล้วเอามาปรับเปลี่ยนในสิ่งต่างๆเพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือด้านการงานและการเงินที่กำลังดูแกว่งหรือยังดูไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ในช่วงระยะเวลานี้ต้องเปิดใจรับฟังค่ะแต่แนวโน้มมองว่าจะพบ ขั้นใครบางคนนะคอย support หรือคอยช่วยเหลืออยู่ในเรื่องของการงานและการเงินนะเปิดใจรับฟังนะคะเนี่ยต้องเปิดใจนะต่อไปเรื่องของความรักคนมีคู่ค่ะตำแหน่งความรักคนมีคู่ได้ไพ่สี่ไม้เท้าก็ดูแลมีความรักที่ลงตัวนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันบรรยากาศเต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจพร้อมช่วยเหลือพร้อมส่งเสริมพร้อมสนับสนุนคนรักหรือคนในครอบครัวดูแล้วก็คือมีความสุขนะคะแล้วก็เป็นรักที่ดูมีความเข้าใจกันนะคะคนโสดค่ะพบใครบางคนที่ดูและมี ดูแลอารมณ์ค่อนข้างชัดเจนการแสดงออกอาจจะเป็นรักต่างชาติรักต่างวัยหรือเป็นรักที่ดูแลแบบเหมือนกับว่าเป็นคนสูงวัยกว่ามีความอายุที่แตกต่างกันหน่อยเข้ามาแสดงออกได้อารมณ์ความรู้สึกอย่างที่บอกค่ะบางทีช่วงนี้จะหงุดหงิดใจอะไรบางอย่างดูดีๆหน่อยละกันนะคะในเรื่องของความรักของคนโสดอาจจะมีอะไรที่ดูปิดๆบางๆอยู่หรือเปล่าถ้าชัดเจนและมั่นใจก็สามารถที่จะเปิดใจนะคะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะก็แนวโน้มที่จะพบใครบางคนที่เข้ามาดูแล support ละกันค่ะแต่ต้องดูดีๆนะคะว่าเขามีครอบครัวหรือเขามีภาระที่ยังเคลียร์ไม่จบไม่สิ้นหรือเปล่านะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่วุ่นวายใจแบบนี้นะคะต่อไปเรามาเรื่องสุขภาพร่างกายและก็สิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายค่ะระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกระบบภายในปั่นป่วนนะช่วงนี้นะคะมันเหมือนข้างในเราไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่พักผ่อนไม่เพียงพอระบบช่วงล่างทั้งหมดช่วงกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารคุณต้องระมัดระวังระบบการย่อยต่างๆด้วยนะคะความวุ่นวายใจนะคะพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอค่ะมีความอึดอัดใจจะตัดสินใจอะไรแต่ละครั้งก็ดูลังเลดูกังวลดูไม่มั่นใจมีความสับสนอะไรบางอย่างปรึกษาคนที่เราไว้วางใจได้เรามองหาผู้ใหญ่ดูนะคะมีใครบางคนพร้อมจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้พร้อมจะ support ด้านการเงินแต่บางครั้งเราติดความเกรงใจไม่กล้าพูดทำให้เราความเขาเรียกว่าการแก้ไขสถานการณ์นะคะจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้แต่เราก็ต้องเปิดใจที่จะพูดคุยสื่อสารออกไปก่อนด้วยค่อยๆเลือกค่อยๆตัดสินใจนะคะกับสิ่งต่างๆที่กำลังเป็นวิธีการหรือข้อมูลต่างๆที่เข้ามาในเวลานี้คุณจะพบทางออกที่ดีอะไรบางอย่างแต่อย่างที่บอกค่ะเปิดใจสำคัญมากที่สุดค่ะในช่วงนี้แล้วก็อย่าใจร้อนนะคะและนี่คือดวงชะตานะคะของชาวราศีสิงห์นะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนก็ฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับมาพบอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ